รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการร่วมปาฐกถาพิเศษบนเวที Thailand สองพันยี่สิบสี่ The Great Challenges ชูนโยบายการศึกษาที่จับต้องได้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมปาฐกถาพิเศษในงาน Thailand สองพันยี่สิบสี่ The Great Challenges เพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายขยายโอกาสในหัวข้อ แม่น้ำสี่สายขยายโอกาสคนไทย โดยมีนางสาวสุภมาศอิสรภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมเวที และมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปริญญาเทวานฤมิตกุล เป็นผู้ดำเนินรายการ ณ โรงแรมพูลแมนคิงพาวเวอร์กรุงเทพรางน้ำรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวในโอกาสปาฐกถาพิเศษว่าการทำงานร่วมกับทีมกระทรวงศึกษาธิการได้เล็งเห็นว่าควรทำการศึกษาให้เท่าเทียมกัน ซึ่งนโยบายเรียนดีมีความสุขต้องเริ่มจากมีความสุขก่อน ยิ่งโลกเปลี่ยนไปวิธีการสอนหรือสื่อการสอนของครูและบุคลากรทางการศึกษาต้องปรับเปลี่ยนในการดำเนินการด้วย และสิ่งที่เป็นผลงานที่ชัดเจนณเวลานี้คือการยกเลิกครูเวรตามมติครม.ต้องขอขอบคุณนายกรัฐมนตรีที่ได้เล็งเห็นถึงภาระของครู ให้ครูสามารถมีเวลาทั้งการพัฒนาตนเองและเอาใจใส่นักเรียนให้บรรลุผล และจะลดภาระครูที่ไม่เกี่ยวกับการเรียนการสอนในทุกด้านให้มากที่สุด อีกทั้งขับเคลื่อนนโยบายครูคืนถิ่น และการแก้ไขหนี้สินครูด้วย ส่วนการลดภาระของนักเรียนและผู้ปกครอง คือการทำแพลตฟอร์ม Anywhere Anytime ผู้เรียนสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา และนโยบาย Learn to Earn ที่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยทั้งสายสามัญและสายอาชีพ จะเป็นการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายของนักเรียนและผู้ปกครอง นอกจากนี้กระทรวงศึกษาธิการได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับ สี่ หน่วยงานใหญ่ เพิ่มความเข้มข้นในหลักสูตรประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมือง เพื่อทำให้เยาวชนเติบโตเป็นคนดีในอนาคตสุดท้ายนี้สิ่งสำคัญคือทิศทางของการดำเนินการของกระทรวงศึกษาธิการ ที่จะเป็นไปตามความต้องการของประชาชนของชุมชน และเราพยายามทำโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนคุณภาพทั้งหมด วันนี้มีนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ ส่งเสริมโรงเรียนละแวกใกล้เคียง แนะแนวเด็กมาเรียน เพราะเรื่องการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญ กระทรวงศึกษาธิการจึงสร้างนโยบายเพื่อตอบโจทย์ความสุขของผู้เรียนให้ได้มากที่สุด